ไฮเยอสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาทำความรู้จักกับ NieR ก่อนจะไปเล่นภาค ฟังดีๆนะคะ จะอ่านครั้งเดียวเพราะว่ามันยาวมาก ภาค Replicant เวอร์ 1.22474487139 จุดๆๆกันเถอะค่ะ <sighs> แล้วก็ถึงกำหนดวางขายกันสักทีนะคะสำหรับ NieR ภาคที่มีชื่อยาวแล้วก็อ่านยากสุดๆ ไม่ต้องขอให้อ่านอีกรอบนึงแล้วนะ ไม่เอาแล้ว ในวันนี้นะคะ พวกเราชาว AIS eSports ก็เลยจะมาติวเข้มก่อนจะเล่น NieR ในภาคนี้กันค่ะ สำหรับ NieR นะคะ เดิมทีแล้วเนี่ยเป็นภาค spin-off จากซีรีส์ Drakengard ซึ่งออกมาครั้งแรกในปี 2010 ค่ะ แล้วก็เป็นเกมที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยทีเดียว และในภาคนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเกรดตัวเกมแล้วก็เนื้อเรื่องจากภาคเดิม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ๆเข้ามาในเวอร์ชันนี้อีกด้วยพอพูดถึงเนื้อเรื่องที่ต่างจากภาคเดิมแล้วนะคะ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยตั้งตารอกันแบบสุดๆไปเลยละค่ะ เพราะว่าเกมซีรีส์นี้นะคะ ออกมาแต่ละเกมเนี่ยก็ทำเอาคนเล่นอย่างพวกเรานะปวดตับกันไปตามๆกันเลย แน่นอนนะคะว่าก็ยังได้คุณโยโกะทาโร่มานั่งแทนผู้กำกับเช่นเดิม ซึ่งทุกคนนะคะต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ ว่าแนวคิดและก็สไตล์การเล่นเรื่องของคุณโยโกะเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์มากแค่ไหน ที่สำคัญเลยนะคะ คุณโยโกะเองเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ ว่าเตรียมตัวเสียน้ำตากับเกมนี้กันได้เลย นอกไปจากเนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นมากๆแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยคือ เพลงประกอบสุดยอดเยี่ยมค่ะ เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยนะคะ มักจะใช้ดนตรีในการเล่าเรื่องอยู่เสมอ แล้วก็ในหลาย ๆ ฉากเนี่ยก็ใช้ดนตรีในการเล่าเรื่องสื่ออารมณ์แทนตัวละคร ซึ่งทำออกมาได้ดีแบบสุด ๆ เลยค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าดนตรีประกอบของซีรีส์เนี่ยดังจนมีการจัดคอนเสิร์ตออเคสตรากันเลยทีเดียว แถมยังเคยมาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยด้วยนะคะ สร้างปรากฏการณ์ขายบัตรหมดในไม่กี่นาทีมาแล้วด้วยจ้า สำหรับ gameplay ของเกมนี้นะคะจะเป็น Action RPG ซึ่งถ้าหากใครที่เคยเล่น NieR Automata มาก่อนเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดี ด้วยการอัปเกรดของตัวเกมนะคะทำให้การต่อสู้มีความสนุกแล้วก็ลื่นไหลแบบสุดๆ ใครที่กังวลว่าจะมีแอนิเมชันแปลกๆภายในเกมนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องห่วง ไม่เชื่อก็ลองดูจากภาพ gameplay ที่พวกเรานำมาให้ดูก็ได้นะคะ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้เลย นั่นก็คือฉากจบที่มันมีมากมายหลายฉากเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณโยโกะแกเนี่ยขยันขยันทำฉากจบของเกมที่แกเป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ Drakengard หรือว่า NieR ในทุกภาคที่ผ่านมา ก็ล้วนมีฉากจบมากมายให้ผู้เล่นได้ปลดล็อกกันทำให้ผู้เล่นนะคะ สามารถเล่นเกมได้หลายรอบนั่นเอง ตัวเกม NieR นะคะจะสามารถเล่นได้อย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะ เตรียมตับแล้วก็เตรียมผ้าซับน้ำตากันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับไปประจนภัยกันอีกครั้งหนึ่งโดยเนื้อเรื่องที่แตกต่างจากเดิม สนุกแน่นอนค่ะ พวกเรา confirm เพื่อนๆคนไหนประทับใจ NieR นะคะ ต้องรีบไปสอยมาเล่นแล้วนะ ชอบเกมนี้ที่ตรงไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะ หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้ด้วยเนี่ย ก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราได้เลยจ้า <laughs> เหมือนเดิมเลยนะคะ ติดตามพวกเรา AIS eSports เอาไว้ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารในวงการเกมที่อัปเดตกันเป็นประจำทุกวันกันเลยเด้อ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกคนไฮเยอ